ข้อที่7เนาะ ข้อที่7อ่านโจทย์ก่อนฮะเขาบอกว่า f g และ h นะเป็นฟังก์ชันนะ สอดคล้องกับอะไร f เลข1หมายความว่าฟังก์ชันนี้แทน1เข้าไปจะเท่ากับฟังก์ชัน g ที่แทน1แล้วก็เท่ากับฟังก์ชัน h ที่แทนด้วย1และมีค่าเป็น1นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเอา3ตัวนี้มา diff กันเนี่ยdiff f ของ1 diff g ของ1 diff h ของ1จะได้มีค่าเป็นเลข2นะโจทย์ถามว่า แล้วค่าของ fg บวก h เนี่ยแล้วก็ diff เนี่ย ของ1เนี่ยมีค่าเท่าใดครับผม คิดยังไงอ่านถึงตรงนี้แล้วงงไหมหรือว่าคิดได้แล้ว มีไอเดียไหม บอกก่อน จริงๆแล้วโจทย์ให้หาอะไร โจทย์ให้หาดิฟของก้อนนี้ถูกปะ
ยังไงก็หนึ่งแล้ว
ฮะเธอจะตอบข้อ1เลยเหรอตอบช้อย1เหรอ
ไม่แต่ ถึงว่า ที่บอกมา
ใช่แปลว่าเดี๋ยวก็จะต้องเอาสิ่งที่โจทย์กำหนดคือข้างบนเนี้ยเข้ามาแทนได้ถูกปะ เพราะว่าไอ้ข้างบนเนี้ยเป็นแบบกำหนดด้วย1กำหนดด้วย1ตลอดเลยอะไรเงี้ยถูกปะ เพราะนั้นหลักๆคือเราต้องตีความไอ้ก้อนนี้ก่อนว่าดิฟก้อนเนี้ยทำยังไง ถ้าเราบอกได้ว่าดิฟก้อนนี้ทำยังไงอ่ะเดี๋ยวพอทำเสร็จแล้วแค่เอาค่าข้างบนมาแทนแล้วก็ออกเลย โอเคไหม ทำไงฮะว่ามา มันต้องใช้สูตรดิฟถูกไหม เราเห็นไหมว่ามันมีการคูณแล้วมีการบวกอ่ะ ใช้สูตรการคูณก็คือหน้าดิฟหลังบวกหลังดิฟหน้าใช่ไหม อ่าฮะแล้วก็ส่วนที่มันเป็นการบวกที่เหมือนพหุนามเนี่ยดิฟเป็นยังไงได้ ไอตัว h เห็นบวก h ป่ะแจก diff ได้ถูกไม่ถูก ก็คือยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราบอกว่า x กำลัง2บวก 2x บวก1อะไรเงี้ย แล้วทั้งหมดเอาไป diff เนี่ยใช่ไหมเราก็แจกได้ก็เป็น d x กำลัง2 by dx ใช่ไหมฮะบวกใช่ป่ะ d 2x by dx ใช่ไหมแล้วก็บวก diff 1อะไรเงี้ย ถูกไหมฮะ โอเคไหมก็คือแจก diff ได้นะครับ เพราะนั้นเราก็มาคิดไอ้ก้อนนี้แหละ นะก็คือ fg นะครับ บวกด้วย h เนี่ยแล้วก็ diff ด้วย x ก่อนก็ได้อย่าเพิ่งใส่เลข1นะครับ diff ด้วย x ก่อนก็ได้ ได้เป็น แล้วก็แจก diff ได้ถูกปะก็คือ fg แล้วก็ diff นะ diff x นะครับ แล้วก็บวกด้วยh ถูกไหมฮะ h diff x โอเคไหม จริงๆตัวนี้ไม่ต้องใส่วงเล็บมันมีตัวเดียว h diff x โอเค นะฮะ เสร็จแล้วตัวหน้าเราต้องใช้สูตรใช่ป่ะอ่ะช่วยท่องสูตรหน่อยสูตรว่ายังไง หน้า diff หลัง หน้าก็คือ fx diff หลังก็คือ g dash x ถูกไหม บวก หลัง diff หน้า หลังก็คือ gx diff หน้าก็คือ f dash อย่างนี้ถูกไหม จบไหม แล้วก็ตัวหลังแค่ลากมาเฉยนะ h dash x อย่างนี้นะครับ พอถึงบรรทัดนี้แล้วเราก็แทนค่าถูกป่ะ f ตรงไหนที่เป็น x เราแทนด้วยเลข1ให้หมดเลย จบไหมนะแทนด้วยเลข1ให้หมดเลย นะฮะแทนด้วยเลข1ให้หมดเลย สีม่วงเนี่ยนะครับแทนด้วยเลข1ให้หมด เมื่อเราแทนด้วยเลข1แล้วเนี่ย มาเขียนไม่สวย เมื่อเราแทนด้วยเลข1แล้วเราก็ไปดูในโจทย์ถูกปะ เราก็ไปดูในโจทย์ แล้วเราก็เอาค่าของมันเข้ามาแทนเลยจบไม่จบ f 1มีค่าเท่ากับ1 g dash 1มีค่าเท่ากับ2 g g diff diff g โอเค บวกด้วย g 1มีค่าเท่ากับ1แล้วก็ f dash 1หรือว่า diff f 1อ่ะก็มีค่าเท่ากับ2ถูกไหม แล้วก็บวกด้วย h h ก็คือ2เพราะนั้นคำตอบก็คือ6จบเลย โอเค เท่านั้นเอง ได้ไหม เพราะนั้นสรุปข้อนี้คือ เขาถามเราว่า เราอ่ะใช้สูตรหรือว่าเราใช้สมบัติของ differential เป็นไหมใช่ครับใช่ครับ
ว่ามันไม่ยากแค่รู้ว่าเราต้องการเรียน ถ้าได้ตรงว่าเราเขียน โลกที่เป็นคนเราจะไม่เรียนไม่เป็นยาก
อะไรประมาณนั้นถูกต้องครับผมใช่แล้วครับดีมากดีมาก